หลังจากเป็นปรากฏการณ์หนังไทยที่โด่งดังอย่างมาก เรียกว่าเป็นกระแส fever ในต่างประเทศ นั่นก็คือเรื่องหลานม่า หรือว่าหนังที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า How to Make Millions Before Grandma Dies จนผู้ที่ได้เข้าชมหลายๆคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังดีอีกเรื่องของไทยที่กำลังฮิตไปทั่วอาเซียน ซึ่งตอนนี้ชาวอาเซียนหลายคนหลั่งน้ำตาไหลท่วมจอ แม้แต่ในประเทศจีนก็มีคนเรียกร้องว่าให้รีบนำไปใช้ซึ่งประเทศต่อไปที่หลานม่ากำลังจะไปใช้ นั่นก็คือประเทศกัมพูชา ว่ากันว่าหนังเรื่องนี้อาจจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศกัมพูชาได้มีกระแสว่าจะแบนหนังไทย แต่ว่าตอนนี้หลานม่าเป็นกระแสในอาเซียนที่ได้รับผลตอบรับดีมาก ว่านักแสดงนั้นแสดงดีและแสดงเก่งมากๆ เนื้อเรื่องก็ดำเนินไปได้อย่างดี ประทับใจผู้ที่เข้าชม รวมทั้งหนังเรื่องนี้ได้แสดงความรู้สึกที่สัมผัสไปถึงจิตใจ ทำให้สามารถเรียกน้ำตาผู้ชมได้อย่างมาก ทำให้ชาวเน็ตไทยบางคนออกมาแซวว่าเดี๋ยวในอนาคตจะต้องมีหนังเรื่องหลานเมนอย่างแน่นอน โดยมีผู้ออกมาวิเคราะห์นะคะ ว่าการที่ชาวกัมพูชาได้ออกมาประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะแบนหนังไทย คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะสามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากในกัมพูชานั้น โรงหนังที่ชาวกัมพูชาเข้าไปรับชมภาพยนตร์กัน นั่นก็คือ Major Cineplex Group ที่มีการเปิดตัวล่าสุด Major Cineplex by Smart เป็นสาขาที่สามในประเทศกัมพูชา โดยอยู่ใน อีออน Mall กรุงพนมเปญ โดยมีพื้นที่กว่า สองพันห้าร้อย ตารางเมตร แบ่งออกเป็น เจ็ด โรงภาพยนตร์ และสามารถรองรับผู้ชมได้มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่งเพราะฉะนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ชาวกัมพูชานั้นออกมามีกระแสในสื่อโซเชียลว่าจะแบนหนังไทย นอกจากนี้ที่หลายๆคนนั้นกังวลกันเกี่ยวกับหนังเรื่องหลานม่าว่าอาจจะตามรอยหนังที่มีชื่อว่าแม่นุนของประเทศกัมพูชาที่เคยเข้าฉายในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งในครั้งนั้นค่ะ ได้มีรายงานจากสื่อว่ามีแอดมินในเพจของ Amazing World Culture Club ที่ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับชาวโซเชียลมีเดียในฝั่งกัมพูชา บอกว่ามีกลุ่มคนไทยไม่พอใจคนเขมรจากวิธีคิดเรื่องวัฒนธรรมที่มีการคัดลอกงานศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มีอยู่จริง ซึ่งเรียกการกระทำของคนกลุ่มนั้นว่าเป็นกิจกรรมสลายสี เพื่อแสดงออกถึงความรักชาติ เพราะว่าหลักๆคนไทยจะให้คุณค่าต่อคำว่าลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา ส่วนปรากฏการณ์ของหนังเรื่องแม่นุนนั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะเริ่มต้นมาจากการขับเคลื่อนของคนบางคนที่เห็นว่าเขมรนั้นฉวยโอกาสใช้คอสตูมแบบโบราณ ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการผลิตละครและภาพยนตร์ไทยแนวพีเรียด ที่ตัวเองนั้นไม่ต้องทำวิจัย แล้วก็ทำให้ไม่ต้องเสียเวลา โดยภาพยนตร์นางนาคของประเทศไทย ได้ผ่านกระบวนการที่ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นการตีความวิถีชีวิตชาวบ้าน ตามเนื้อหาสมัยรัชกาลที่สี่ และยังต้องมีการเรียบเรียงตัดต่อที่ทำรายได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ว่าอยู่ๆ เขมรก็ได้มานำผลงานที่คนไทยได้ทำและประสบความสำเร็จนำมาใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ บางคนมองว่านี่คือการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบชุดวัฒนธรรมโบราณสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นในกระบวนการผลิตภาพยนตร์ไทย ซึ่งนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เข้าไปชมหนังแม่นุน และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกล้มคว่ำไม่ใช่เพราะว่าคนไทยต่อต้านหนังจากกัมพูชา แต่เป็นเพราะผู้ผลิตที่อ่อนในการประชาสัมพันธ์และไม่เข้าใจคำว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งความจริงคนไทยนั้นเปิดใจให้กับภาพยนตร์ต่างประเทศอยู่แล้ว แต่ความจำเจที่หนังของเขมรได้ผลิตออกมาซ้ำกับภาพจำเดิมๆของคนไทย ประกอบกับประเด็นเรื่องวัฒนธรรมร่วมที่มีหลายๆคนพยายามชี้นำผ่านสื่อโซเชียล ว่ากันว่าสาเหตุที่หนังเรื่องแม่นุนสองไม่ผ่านก็น่าจะเป็นแบบนี้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปโปรโมทประเทศกัมพูชาด้วยรูปแบบชุดสบายในงานลอยกระทง หรือว่ามวยไทย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ส่งผลกระทบลุกลามไปยังภาคธุรกิจ ดังกับเรื่องภาพยนตร์แม่นุน ที่หลายๆคนไม่ได้ให้ความสนใจหนังเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ในบางรอบของหนังเรื่องแม่นุนว่ามีภาพยนตร์ไทยพี่นาคสีเข้าฉายที่กัมพูชา แม้จะมีกระแสแบนหนังไทย แต่ชาวกัมพูชาก็ยังเข้าไปชมพี่นาคสีในแต่ละรอบไม่น้อย ซึ่งจากปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับหนังเรื่องแม่นุน ทำให้หลายๆคนเป็นกังวลว่าหลังจากหนังเรื่องหลานม่าเข้าไปฉายในประเทศกัมพูชา อาจจะมีการทำภาพยนตร์ใหม่ที่มีลักษณะพล็อตเรื่องคล้ายๆกับหนังไทย ที่บางคนนั้นแอบแซวว่าหนังต่อไปในประเทศกัมพูชาที่น่าจะโด่งดังท่ามกลางคนเขมร นั่นก็คือหนังเรื่องหลานเหมนั่นเอง ซึ่งสำหรับโรงหนังในประเทศกัมพูชาก็เป็นความร่วมมือระหว่าง Major Cineplex Group จากประเทศไทยและ Aeon Mall ของประเทศญี่ปุ่น ที่เป็นพันธมิตรทางธุรกิจร่วมกันมาอย่างยาวนาน เริ่มจากการลงทุนเปิดให้บริการโรงภาพยนตร์ในต่างประเทศ สาขาแรกที่ห้างสรรพสินค้า Aeon Mall ในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในปัจจุบันนี้ Major Cineplex Group ได้เปิดให้บริการโรงภาพยนตร์ใน Aeon Mall ทั้งหมด สาม สาขา ได้แก่ Major Cineplex by Smart สาขา Aeon Mall พนมเปญ Major Cineplex by Smart สาขา Aeon Mall Sensok City และ Major Cineplex by Smart สาขา Aeon Mall มีนเช โดยในการไปลงทุนเปิดโรงภาพยนตร์ที่ประเทศกัมพูชานั้น ทางด้านประธานกรรมการบริหารบริษัท Major Cineplex Group ได้ย้ำว่าบริษัทพร้อมจะนำเสนอประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์ที่ไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งผสมผสานเทคโนโลยีล่าสุดเข้ากับความสะดวกสบายตามที่ลูกค้าคาดหวัง เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับโรงภาพยนตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีบางคนออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่หลานม่าจะเข้าไปฉายในประเทศกัมพูชาค่ะ บอกว่าอันนี้เราขอสนับสนุนนะ นำหนังไทยไปฉาย ขอบคุณต่างประเทศที่อุดหนุนหนังไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสนใจจะติดตามดูหนังเรื่องนี้ หากไปฉายในประเทศกัมพูชา อยากจะรู้ว่ารายได้รวมเปรียบเทียบกับหนังเรื่องแม่นุน เปรียบเทียบกันออกมาแล้ว รายได้ของหนังเรื่องหลานม่าเปรียบเทียบกับหนังเรื่องแม่นุนแล้วจะแตกต่างกันมากแค่ไหน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะต้องมีคนรอดูแน่ๆ เพราะว่าหนังไทยตอนนี้เรื่องหลานม่าเป็นหนังที่โกยรายได้สูงสุดแล้ว จากการที่ไปฉายในต่างประเทศ บางคอมเมนต์บอกว่าหลานม่าเป็นภาพยนตร์ที่มีคุณภาพมากๆ ไปฉายในต่างประเทศ คนก็อยากจะมาดูอยู่แล้ว เปรียบเทียบกับหนังเรื่องแม่นุนคงจะเป็นคนละแบบบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหนังไทยโด่งดังมาตั้งแต่เรื่ององค์บากแล้ว ทำให้หลายๆประเทศพูดถึงมวยไทย และหลังจากนั้นบางประเทศก็อยากจะได้มวยไทยเป็นของประเทศตัวเอง ทำให้หลายๆคนพูดถึงมวยไทย และกระแสมวยไทยก็โด่งดังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปทั่วโลก ตอนนี้หนังไทยถูกจับตาว่าเป็นกระแส เพราะว่าชาวต่างชาติต่างพูดถึงกันในด้านบวก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทางฝั่งยุโรปยังอยากจะดูเรื่องหลานม่าเลย หนังเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึง จนบางคนตอนนี้พูดว่าอยากจะให้ไปฉายใน Netflix จังเลย เพราะว่ารอดูแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าถ้าไปดูเรื่องหลานม่าแล้วจะเข้าใจเลย เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความผูกพันระหว่างคุณยายและหลาน ซึ่งเป็นตัวแทนความสัมพันธ์ของหลายๆประเทศในอาเซียน โดยเฉพาะคนไทยและคนจีน ชาวต่างชาติที่มาดูก็ซึ้งถึงความสัมพันธ์ที่เหมือนกับในชีวิตจริงของแต่ละคน ทำให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไม่ยาก แล้วก็เป็นหนังที่ตอนนี้ทั่วโลกนั้นต่างจับตามอง